แอนขึ้นเวทีที่สอง น่าจะประมาณช่วงสามทุ่มที่อุบล น้องแอนมีโอกาสมาอยู่วงใหญ่ไหมครับปีหน้านี้มีครับผมมีครับแต่ว่าก็คือจ้างเต็มนะครับ เพราะว่าแอนจะได้เอาวงเอาทีมงานมาด้วย นะฮะ ยังไงบ้าง ครับแอนสิเดียววงมาพร้อมหมายถึงว่าปีหน้าวงใจเกินร้อยจะอยู่ที่ราคาประมาณ สองแสนเก้า ถึง สามแสน นะครับ บวกแอนแอนก็ประมาณแสนสามแสนสี่แสนห้าแล้วแต่ใกล้ไกล ก็บวกกันก็ร่วมๆแล้วแต่ว่าเจ้าภาพก็สิ มันอาจสิแอนน่ะสิ ได้มาขึ้นหน่อยลงเพราะว่า เดี๋ยวนะครับถ้าสมมติใจเกินร้อย สองแสนเก้าเนาะ บวกแอนอีกแสนห้ากลางๆเป็นสี่แสนสี่ส่วนมากครับเจ้าภาพกับคงสิบ่มีงบประมาณถึงถึงขนาดนี้นะครับนอกจากผู้ที่เพิ่นมักอีหลีหรืองานใดใหญ่ที่ กำลังเพิ่นสู้ได้ก็สิเอา อันคันคันราคาบ่ได้จังซี่เพิ่นก็สิเลือกจ้าง ระหว่างวงแอนกับวงบอยนะครับ <coughs> เพราะว่าแอน สิบ่ได้มาผู้เดียวแล้วปีต่อๆไปนะครับก็สิมาแบบเป็นวง เอาวงมาทั้งหมดลูกน้องแอนก็สิได้มีงานทำสิบ่ได้ตกงานเหมือนเหมือนแอนตอนนี้ปีนี้ถ้ามาแอนแอนมาคนเดียวคือคือบวกหาหมื่นเนาะ คือเราก็ไม่สามารถที่จะจ่ายลูกน้องได้นะถ้าเฉพาะคนติดติดตามแอนแล้วก็ค่าใช้จ่ายของแอนเนี่ยมันก็ มันก็หลายบาทแล้วเนาะผู้ติดตามที่ดูแลแอนทั้งทั้งรถทั้งอย่างเสีย แอนบอยจะมีโอกาสได้ร่วมวง ด้วยกันแอนบอยมีโอกาสจะรวมวงมาอยู่ด้วยกันและช่วยกันบริหารวงให้ยิ่งใหญ่ขึ้นไหมคะมีครับแต่ขอให้ แต่ไม่รู้ว่าแอนจะซาหรือเปล่าผมมีความมั่นใจในความสามารถของแอนอรดีจะอยู่เป็นฟรีแลนซ์ ที่มีราคาได้อีกยาวตอนนี้แอนรับงานแสนหกแสนห้าแสนหกนะครับแสนสี่แสนห้าแสนหกอยู่ในราคานี้ ซึ่งมันก็หาได้ยากเด้ เราก็ไม่ได้มีเพลงอะไรดังมากมายแต่ความศรัทธาหรือความชื่นชอบในตัวของศิลปิน ถึงเพลงไม่ได้ดังมากแต่ว่าความเป็นแอนอรดีอ่ะ อืม ผมยังมั่นใจในความเป็นแอนอรดีถึงเพลงเขาไม่ได้ดังมากมายแต่ว่า เขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงคนอยากเข้าหาไปที่ไหนคนเยอะมันก็เลยมีคนจ้างอยู่ตลอดแล้วราคามันก็สามารถขึ้นได้ ค่า กว่ามันจะมาเป็นงานเนาะบางทีเคยได้ยินคำว่าโบรกเกอร์ไหมฮะตรงนี้ เออมันเป็นธรรมเนียมอ่า ค่าผู้ดูแลค่าผู้จัดการค่าแอดมินที่ช่วยโพสต์ช่วยอัปเดตช่วยดูแลต่างๆอีกนะครับ แต่แอนนะได้แสนห้าแสนหกเพราะเพราะ การตอบรับที่ดีนะพี่น้องฮักและสนับสนุน ผมขอพร อยู่หม่องใดก็แล้วแต่ ผมขอให้ บ่ต้องดังหลายแต่ขอให้เป็นหมอลำที่มีพี่มีน้อง มีคนอยากมาหา อืม บ่ขอดังหลายแต่ขอให้มีงานเลี้ยงลูกน้อง บ่อดบ่อยาก แล้วก็ขอให้เป็น นักร้องหรือเป็นหมอลำที่มีพี่มีน้อง